สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ แพทย์เผยแล้วว่าเป็นอะไร สาเหตุช็อกหมดสติ เอสกันตพงศ์ยังอยู่ในวิกฤต เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับพระเอกหนุ่ม เอสกันตพงศ์ที่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ แต่อาการน่าเป็นห่วง ต้องดูอาการวันต่อวัน ผู้จัดการส่วนตัวของเอสกันตพงศ์ได้เผยว่า เอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดอนดูอาการวันต่อวัน ก่อนจะกล่าวเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตของพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วง แพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งนี้วงในเล่านาทีเกิดเหตุ โดยเล่าว่าร่างของพระเอกดังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมีอาการหัวใจหยุดเต้น ต้องปั๊มหัวใจตลอดทาง ซึ่งการปั๊มหัวใจสำเร็จผล แต่ตอนนี้อาการของพระเอกดังยังน่าเป็นห่วง ล่าสุดคนเบื้องหลังหลายคนในวงการบันเทิง ได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจ และต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้กลับมาหาทุกคนอีกครั้ง ล่าสุดเบื้องต้นทางแพทย์ที่รักษาคุณเอสได้ออกมายืนยันแล้วว่า เขามีอาการหัวใจอักเสบ แต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการและขั้นตอนของการรักษา แพทย์ได้แจ้งว่าต้องเฝ้าดูอาการของคุณเอสแบบวันต่อวัน ซึ่งแพทย์ยังหาสาเหตุที่ชัดเจน และหาแนวทางรักษายังไม่ได้ และยังไม่รู้ว่าจะต้องรักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู อีกนานแค่ไหน และจะฟื้นตัวเต็มที่ได้เมื่อไหร่ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ